วันนี้ออกมาทานอาหารนอกบ้านครับ หลังจากที่พาเด็กๆไปเที่ยวสนุกสนานกันมา ทำที่บ้านก็จะทำน้ำซุปด้วยหนึ่งหม้อแล้วก็ รสชาติเป็นไง ใหญ่เลยไส้ใหญ่เลยน่าจะเหนียวแน่นอน วันนี้ออกมาทานอาหารนอกบ้านครับ หลังจากที่พาเด็กๆไปเที่ยวสนุกสนานกันมา สนุกเล่นนะครับ เหนื่อยกันเลยทีเดียว อ่า แบบอันนี้ฮะต้นฉบับโต๊ะจีนนะครับ เป็นแบบนี้เลยเหมือนที่เราเห็นกันทั่วไปเลยนะครับ โต๊ะกลมๆแบบนี้ ฝั่งนู้นคือป้ายจองแล้วนะครับยังไม่มานะครับ ร้านอาหารริมทางแห่งหนึ่ง ทีนี้เราก็ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อได้มาแล้วก็จะเป็นชุดถ้วยจานแบบนี้นะครับ นี่เลย รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เขาจะแพ็คไว้แบบนู้นนะครับ เพราะว่า เหมือนเขาจะส่งร้านนะครับ ในการไม่ทาง ร้านอาหารเนี่ยไม่ได้ล้างจานเองเขาจะส่งแพ็คส่งให้กับบริษัทที่รับล้างจานนะครับ แล้วเขาก็จะล้างให้แล้วก็จะแพ็คมานะครับ ใหม่ แล้วก็ ทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับ จะมีน้ำชาร้อนไว้ให้นะครับ แบบแรกเลยเทใส่เลยนะครับ การร้อนๆแบบนี้เอาไว้ดื่มได้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้ นะครับ ในการ ล้าง จานนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็เทใส่นี่เดี๋ยวพนักงานเขาจะมาเก็บไปนะครับ ยังไงก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสั่งอะไรมาทานกันดีนะครับ น้องกำลังดูเมนูกันอยู่นะครับ รอกันสักครู่ครับ เด็กไปเล่นมาเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนนะครับอารันดูอะไรลูก ดูอะไรนะ อ๋อดูวิดีโอที่ถ่ายมาวันนี้มีอะไรบ้างโหต้องตรวจเช็คก่อนนะครับต้อง ต้อง playback ดูสักหน่อยนึง
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือวัน วันวันที่สิบสามอ่ะเราไปเที่ยวกันแล้ว แล้วแบบเจองานที่ห้างไงก็เลยพาเลยถ่ายวิดีโอ
อ๋อเที่ยวกันมา ก็แวะถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับวันนี้ น้องหยุดงานนะครับน้อง ก็เลยมาพามาเที่ยวสวนสนุกสำหรับเด็กๆนะครับแล้วก็แวะหาอะไรทานกัน
เนี่ย มัน มันที่ของของ
<laughs> เอาละครับตามธรรมเนียมจีนนะครับอ่าแรกๆเลยก็จะส่วนมากจะนิยมทานน้ำซุปกันก่อนหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ ตบท้ายด้วยน้ำซุปอีกเหมือนเดิมนะครับเนี่ยก็จะมีน้ำซุปกันปกติทำที่บ้านก็จะทำน้ำซุปด้วยหนึ่งหม้อแล้วก็ทำกับข้าวนะครับก็คือน้ำซุปเนี่ยทานก่อนเลย หนึ่งถ้วยแล้วก็ตักข้าวมาทานกับกับข้าว แล้วจากนั้นก็ตักน้ำซุปใส่ถ้วยข้าวนั่นนะครับ แล้วก็ทานกันเลย น้ำซุปก็จะเป็นข้าวโพดแครอทนะครับ แล้วก็มีกระดูก ซี่โครงอะไรต่างๆที่เขาใส่ตุนนะครับ เมนูแรกมาแล้วนะครับเป็น ไอแดงวันนี้คืออะไร หมูผัด
เผือก เผือก ผัดซี่โครงหมูทอด
อันนี้หนูกินได้หนูกิน
อ่าเผือกผัดกับซี่โครงหมูทอดครับเมนูนี้ สีสันน่ารับประทานเลยทีเดียวเชียว
อร่อย
เป็นไงมั่ง
อร่อย
รสชาติเป็นไง
อร่อยใช้ได้
ไว้ เผานู้นน่ะ
หนูจะกินกับข้าวทุกมื้อเลย ไปซะ
คิ้วแตกนะครับวันนี้เล่นคนนี้เล่น <laughs> แตกตรงไหนไม่รู้ ถ้าน้องไม่ทักก็ไม่พูดอะไรนะฮะนะว่าคิ้วแตก เมนูที่สองเป็นกบครับ ผัดกบ เมนูนี้ก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างจะจัดจ้านหน่อยนะครับ กินน้ำซุปก่อนต้องกินน้ำซุปก่อนหนึ่งถ้วย ซุปอันนี้กระดูกหมูครับ น้ำซุปเลยหนึ่งถ้วย ผมมาเลิกนี่ นี่ฮะน้ำซุปก่อนเลยครับหนึ่งถ้วยน้อยๆก่อนเลยครับ แล้วก็อันนี้เป็นซี่โครงหมูครับซี่โครงหมูทอดกับเผือกอ่า
เผือก
อันนี้เผือก เขานำไปทอดก่อน อืม ซี่โครงหมู โครงหมูก็ทอดก่อนค่อยมาผัดครับ อืม หอมใช้ได้ อันนี้เป็นกบ กบผัดใส่พริก แต่ว่าไม่น่าเผ็ดฮะ หอมหัวใหญ่หอมแขกครับ อันนี้ต้นหอม แล้วก็ อันนี้กบครับกบ
อันนี้จือซุง
ใส่ จีซูด้วย จีซู อืม อืม ผัดจีซู ของแขกบ้านเรา อันนี้พริกนะพริก แล้วก็ ใส่ขิงด้วยเป็นขิงอ่อนใส่ไม่เยอะครับไม่เยอะมีกลิ่นอ่อนๆของขิงอยู่ด้วย เดี๋ยวมีมาอีก โอ้ตายแล้วกินแบบที่โต อันนี้เป็นไส้ใหญ่ครับไส้ใหญ่ใช่ไหม ไส้ใหญ่ของหมูนะครับ ก็ผัดใส่เห็ดหูหนู แล้วก็ผักดองนะครับไส้ใหญ่เราลองไส้ใหญ่ก่อนถ้าจะเหนียวนิดนึง อืม ไม่มีกลิ่นแล้วก็กรอบนะ หมู อันนี้เป็นผักดองครับ อืมเยี่ยมเลย กลมกล่อมเข้ากันดีครับ บรรยากาศคึกคักนะครับร้านนี้ ถ้ามาช้ากว่านี้อีกสักห้านาทีนี้คือไม่มีที่นั่งแล้วนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากเลยตอนนี้ นะครับร้านนี้ก็ดีอย่างนะครับ ข้าวต้มกับข้าวนี่ฟรีนะครับแล้วก็ทานสั่งอาหารมาทานได้เลยนะครับ อาหารที่นี่ก็ได้เยอะครับจานใหญ่นะครับ แล้วก็มี ต้มน้ำซุปนะครับ แล้วก็มีไส้ใหญ่ผัดนะครับแล้วก็ซี่โครงทอดผัดกับเผือกนะครับ แล้วก็ผัดกบนะครับแล้วก็มีข้าว ต้องจองล่วงหน้านะครับหลายโต๊ะต้องจองล่วงหน้าใครมาทีหลังก็ต้องนั่งต่อคิวอยู่ที่หน้าร้านนะครับตอนนี้ก็คิวยาวแล้วนะครับ เป็นช่วงทานมื้อเย็นพอดีนะครับแต่ยังไม่ได้มืดนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่มีรสชาติดั้งเดิมพื้นถิ่นนะครับก็เลยถูกปากของคนที่นี่พอสมควรเลยนะครับถือว่าอร่อยเลยครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เป็นร้านดั้งเดิมแล้วก็เป็นรสชาติแบบดั้งดั้งเดิมของพื้นถิ่นที่นี่เลยนะครับ จะไม่ใช่แบบว่ารสชาติที่มาจากที่อื่นก็จะเป็น อ่า มีกลิ่นของขิงอ่อนๆนะครับในเกือบทุกเมนูเลยนะครับในการผัด แล้วก็การผัดจะใช้ไฟแรงนะครับก็ไปกลิ่นหอมเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็ไม่ได้ใส่ พริกแบบเพียกอ่าพวกอ่า พริกหอมหรือว่าใส่ ให้มันเป็นรสชาติของหม่าล่านะครับ อันนี้คือความเผ็ดก็คือมาจากพริก แล้วก็เครื่องที่ใส่ก็เป็นของที่พบได้ในท้องถิ่นนี้เลยนะครับ ไม่ได้ว่านำเข้าหรือว่าเป็นมาจากที่อื่น อย่างอาอาหารบางอย่างก็จะ ที่เป็นน้ำมันสีแดงๆก็ไม่ใช่ของที่นี่นะครับ ที่เราเคยทานกัน อันนี้ก็เป็นแบบพื้นถิ่นเลยเป็นอาหารแบบ รสชาติดั้งเดิมท้องถิ่นในหูโจวนี่เลยนะครับ รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขกับการทานอาหารกับทุกๆมื้อครับ บ้านสวนทำมือสวัสดีครับ